สวัสดีครับ ผมนายกิตติศักดิ์ เข้าครอง วันนี้ได้พระสมเด็จวัดระฆัง สร้างในยุคของ หลวงวิจารณ์นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง อยากให้ทุกท่านดูนะครับว่า ความเก่า มีคราบแคลไซต์มีรอยหดย่นย่อ มีหลุมมีบ่อมีรอยลานรอยร้าว แล้วก็มีมวลสาร นะครับ แล้วจับพุทธคุณได้ด้วยนะครับ ครับ ผมจะขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ ครับก่อนจะดูนะครับนี่ครับ หิน ที่ได้มาจากทุ่งนานะครับ จากเขานะครับ เป็นหิน ที่งอกตัวได้ครับ คือ งอกตัวเป็นแคลไซต์นะครับ คนโบราณในภูมิปัญญานะครับ เขาบอกว่า ถ้าจะ ดูพระสมเด็จระฆัง ก็ต้องดูจากหิน หน้าผาหินตามทุ่งนาหินหน้าเขานะครับ เป็นที่มีหินงอกเป็นที่งอกได้นะครับ แบบเกิดมีคราบแคลไซต์ทับถม เรา จะสังเกตให้สังเกตที่หินนะครับ เพราะพระสมเด็จระฆังเขาก็สร้างจากธรรมชาติจากหินจากปูน เปลือกหอยที่งอกได้นะครับ และมวลสารก็จากธรรมชาติทางนั้นเลยครับ เหมือนหินนี่ครับ จะมีรอยลานรอยร้าว มีหลุมมีบ่อ มีหดย่นย่อนะครับ หินนี้อายุมีมากกว่าพันกว่าปีหลายพันปีนะครับนี่ครับ แล้วคราบแคลไซต์ก็ขึ้นใหม่ขึ้นเก่านะครับเขาบอกว่าถ้าสีขาวๆเขาเป็นอายุมากกว่า200ปี300ปีนะครับ ถ้ามีขุนๆนะครับ ขุนๆอย่างนี้ก็140 150ปีนะครับ อย่างนี้170ปีนะครับ ให้เทียบเคียงให้สังเกตสังกันดูนะครับ แล้วก็คราบแคลไซต์ก็จะขึ้นมาทับถมปิดนะครับ ทับถมอยู่เหนือปิดนะครับ เดี๋ยวดู พระสมเด็จระฆังต่อนะครับ ครับ นี่ครับเป็นพระสมเด็จระฆังนะครับ สร้างในหลวงยุคของหลวงวิจารณ์นะครับ สวยมากครับ เป็นพิมพ์ใหญ่สวยครับ ดูครับคราบแคลไซต์ครับเหมือนหินเลยครับ นะครับ เกิดคราบแคลไซต์ขึ้นมาหนานะครับ ดูครับ ตรงนี้ปิดแล้วครับ ปิดตรงหัวไหล่เลยครับเห็นครับคราบแคลไซต์นะครับ แข็งหนาครับตรงนี้อายุมากกว่า150ปี140 150ปีครับนะครับ ถ้าออกขาวเลยก็170ปี200ปีขึ้นนะครับ ครับ นะครับ แกร่งนะครับดูครับ แกร่งสวยนะครับ มีรอยหดรอยย่นย่อนะครับ ดูองค์พระหดย่นย่อมีรอยลานรอยร้าวนะครับ ทำเขตธรรมชาตินะครับดีครับ เนื้อพระมี น้ำมันตังอิ้วเหลืองๆนะครับเหลืองๆนะครับ มีคราบปูนคราบดินคราบหินครับคราบน้ำว่านครับ มีครบครับดูครับ ถ้าคนดูภาพเป็นจะรู้นะครับ ดูคร่าวๆครับ นี่ครับมีเม็ดเขาขุนครับนี่มีมวลสารนะครับ นี่เม็ดแดงๆนี่คือผงพระหักแตกพระกำแพงนะครับ ดูครับ พิมพ์พระสวยมากครับนะครับ มันองค์นี้มีทองเลยครับนี่ครับเม็ดทองครับนี่เม็ดทองครับปลายลูกศรเม็ดทองครับ มีทองเลยครับสวยองค์นี้มีทองด้วย นะครับ พระสมเด็จพระคลังส่วนมาก ถ้าติดก็มีทองด้วยนะครับมีทองเป็นผงมวลสารพิเศษทั้งนั้นเลยครับที่ท่านได้นำมาเป็นส่วนผสมนะครับนี่ก็มีคราบแขนไซด้วยครับคราบแขนไซ ไอ้ดำๆนี่ก็คือนี่ครับ คราบดำๆนี่ครับคือผ้าหักแตกนะครับ คือเปลี่ยนสีไปแล้วครับถูกคราบแขนไซถูกลักทับทีนึงก็คราบแขนไซทับอีกทีนึงนะครับนี่คราบแขนไซหนาปึ๊กเลยครับเห็นไหมครับวิ่งยาวมาเลยครับ นี่เน่าๆดำๆข้างในนี่ครับคือพวกนี้พวกมวลสารผงพุทธคุณนะครับ มวลสารหลักนะครับเนี่ยมวลสาร นะครับผงวิเศษทั้งนั้นนะครับนี่ครับนี่พระหักแตกนะครับนี่โผล่มาแดงนิดเดียวนะครับเนี่ย ถูกคราบแคลไซต์ทับถมหมดเลยครับ นี่ครับโอ้สวยมากครับองค์นี้ครับ สวยจริงๆนะครับ มีรอยลานรอยร้าวมีหดย่นย่อมีหลุมมีบ่อมีมวลสารนะครับมีมวลสาร ที่สำคัญคือพระผง พระหักแตกพระกำแพงนะครับนี่นี่โผล่มานี่ครับโผล่มานี่ครับเป็นแล้วครับนิดๆหน่อยครับเนี่ย นี่ครับนี่ครับนี่ใช่หมดแล้วครับเม็ดดำนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับเม็ดเขาขุ่นนะครับ ดูสวยครับดูสวยนะครับ เราดูด้านหน้าแล้วนี่ก็ใช่ครับใช่หมดแล้วครับ นี่ก็ใช่ครับ ดูองค์ผ้าหน้าพระนี่ครับ นี่ก็ใช่ครับนี่ก็ใช่อยู่หน้าพระนี่ครับใช่หมดเลยครับ โอ้โห นี่แดงๆนี่ครับตรงหน้าอกนี่ครับนี่คือผ้าหักแตกพระกำแพงนะครับนี่พระกำแพง เขียวๆพวกนี้คือผืนน้ำมันตังอิ้วนะครับ น้ำมันตังอิ้ว นะครับแล้วขาวๆนี่พวกนี้คือคราบแคลไซต์นะครับที่ตกเกล็ดนี่คือคราบแคลไซต์นะครับคราบแคลไซต์เป็นคราบน้ำปูนเปลือกหอยนะครับ ที่ตกผนึกนะครับแล้วก็ตกเป็นคราบแคลไซต์ทับถมอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับฟันธงจากตรงนี้เลยครับ ถ้ามีกล้อง 1000x 1600x จะเห็นทันทีครับถ้ากล้อง 10x มาดูไม่ออกนะครับแม้จะเนื้อพระสีอย่างนี้ยังไม่เห็นเลยครับ เนื้อพระสวยไหมครับพระสมเด็จพระคลังต้องเป็นเนื้ออย่างนี้นะครับถ้ายุคปลายนะครับเนื้ออย่างนี้เกือบทั้งหมดนะครับเนื้อ ส่วนมากจะเป็นเนื้อแบบนี้นะครับยุคปลายเนื้อเขียวสวยครับเนื้ออย่างนี้ครับอิ่มนะครับสวย นะครับ ดูด้านหลังนะครับ โอ้ คาบคูดเม็ดมวลสารนะครับคือเรียกพระ ปูไต่ครับเยอะเลยครับ ดูครับคาบคูดนะครับ โอ้นี่ผงพุทธคุณทั้ง5ผงช็อกผงแป้งครับนี่ครับพุทธคุณ นะครับ โอ้นี่ก็สวยครับนี่พระหักแตกนะครับพระกำแพงนะครับเนี่ยพระกำแพงพระสุมกรแล้วก็เจอคราบเป็นไซทับถมมาก่อนนะเห็นหน้าโผล่มาหน่อยนึงครับเนี่ย ขาวๆนี่ก็ผงแป้งผงพุทธคุณทั้ง5นะครับ นี่ครับนี่ก็ใช่ครับนี่ก็ใช่ครับ โอ้โห นี่ผงนี่เม็ดแร่เม็ดหยกครับนี่คงจะเม็ดหยกเขียวๆนะครับนี่เม็ดหยกครับเขียวๆคือ เรามองไม่เห็นแล้วครับคราบแคลไซต์ทับถมนี่ก็ใช่นะครับผ้าหักแตกผ้ากำแพง นะครับ นี่ผงพุทธคุณผงแป้งครับผงพุทธคุณผงแป้งนี่ผงแป้งนั่นเลย ผงพุทธคุณทั้ง5ผงนะครับผงพุทธคุณทั้ง5ครับผงแป้งครับ นี่ครับ นี่ครับใช่หมดเลยครับเนี่ยโอ้โห นี่ผ้าหักแตกผ้ากำแพงครับเนี่ยโอ้โห สวยครับสีไม่ออกไปอิดนะครับเพราะเจอคราบแคลไซต์ทับถมทั้งรักทับถมไปด้วยกันนะครับโอ้โหสวยมากครับต้องดูด้วยกล้อง 1600x เท่านั้นนะครับถึงจะเห็นนะครับ ถ้ากล้องธรรมดาปกติ 10x 20x มองไม่เห็นนะครับ โอ้สวยมากครับ สวยจริงๆครับสวยมากครับดูครับ สวยจริงๆนะครับโอ้นี่เม็ดหักพระกำแพงครับนี่ภาคแตกครับ โอ้ก้อนมาเริ่มเลยเป็นนี้ ครับ สวยครับสวยมากเลยครับ เนี่ยองค์สวยๆอย่างนี้อยากเอาไปร่วมสร้างโบสถ์นะครับ ใครมีบุญมีวาสนามีเงินพอนะครับสร้างโบสถ์ได้ครับผมกำลังสร้างโบสถ์ตอนนี้งวดที่แล้วก็ได้เป็นประธานสร้างยกช่อฟ้าไปแล้วครับ เหลือประตูหน้าต่างกำแพงแล้วก็ประตูหน้าต่างอุโบสถแล้วก็ ราวพญานาคครับราวบันไดเป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะครับ นี่ครับถ้าใครมีกำลังมีบุญวาสนานะครับ มาร่วมบุญกับผมได้นะครับสร้างโบสถ์ นะซื้อกับประตูหน้าต่างนะครับประตูก็เป็นแสนนะครับแสนกว่าบาทนะครับแล้ว4บานนึกภาพนะครับแล้วหน้าต่างอีกนะครับ นี่ครับ มีเงินมาร่วมเอาแค่จุดเป็นจุดนะครับ มาร่วมบุญกับผมได้ครับ ผมจะร่วมสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะครับ เพราะพระสมเด็จวัดระฆังเขาสร้างมาเพื่อทำนุบำรุงศาสนาปฏิสังขรณ์ แล้วก็ช่วยเผยแพร่พระพุทธศาสนาสร้างวัดวาอารามนะครับ ส่วนหนึ่งผมก็จะแบ่งปันนะครับ ถ้าชอบผมจะแบ่งปันนะครับ แบ่งปัน เอาเงินมาสร้างโบสถ์ด้วยกันครับ เพราะผม ได้สร้างเสา ถวายดิน ยกช่อฟ้า บูนหินดินทรายตอนนี้ยังประตูหน้าต่างกำลังจะสร้างอยู่ครับกำลังตอนนี้ช่วงนี้กฐินพระป่าก็ ยังไม่มีครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีโอ้นี่เม็ดทองครับเม็ดทอง ถ้าใครมีบุญวาสนาก็ โทรมาทักได้นะครับองค์นี้ครับสวยๆนี่มีเม็ดทองด้วยครับสวยนะครับ ครับ สวยครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ